เอาแล้วไปถามแม่กันย่าด้วยเลยแบบสีผิวชั้นตอนนี้นะดำแบบนี้แต่จะให้มันเกรียมแบบเวียแงบบดันก็ได้จิ้มท่านทำไมวะหุบปากเสี้ยสองวินาทีแล้วเปลืตาของนายแท้<อ>หมดงามมากนั่นที่ของะไรอ่ะ เป็นที่ของเขาช่วยกัน,อ,นอะไรกูมมไม่เหอนเดมอีนต่อไนแล้ว The Maybe, Maybe one of It's been a long day without you, my friend. Your way, and the vibe is feeling strong. That was small, turn to a friendship, a friendship, turn to a bond, and that bond will never be broken. The love will never get lost. And when brotherhood come first, and the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach. So remember me when I'm it's gone. อเแกจะไม่เวลากขาเลยเหรอที่เคยบอกว่าจะใช้ชีวิตทีละหนึ่งส่วนสี่ไปผมพอยายามทุรักกันเหมือนพี่นอ้องเพราะนายก็เหมือนกันดีกันเพราะน,นายรูนนย้ชื่อ ว่า e เค่เชื่อไม่เาล้่จะอยู่ไหนจะหันเขงส่วนสีหมหรือว่าอีกสีลกหนึ่ง

can we not talk about family when family's all that we got? Everything I would do